พลพรรคนักปรุง homecook Chapter 16.
Funnel cake เป็นเหมือนกับเค้กทอดนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอกับเค้กตัวนี้ตามสวนสนุกตามงานแฟร์ในเมืองนอกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกัน นอกจากนั้นพลก็มีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆนักอบขนมไม่ว่าจะเป็นมือโปรหรือมือใหม่ได้รู้จักกันนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเสมือนเพื่อนรู้ใจในทุกการอบ Baking Buddy ครับ เจ้า funnel cake นะครับปกติแล้วเนี่ยเขาก็โรยแบบ icing ง่ายๆ รับประทานกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้พิเศษมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีท็อปปิ้งใช่ไหมครับ วันนี้พอดีพลได้สตรอเบอรี่มานะครับ อยากจะเอามาหมักกับน้ำตาลแบบง่ายๆ ง่ายแค่ไหน เอ๊ะไปดูกันครับเราหั่นสตรอเบอรี่ของเรานะครับที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วครับ หั่นครึ่งครับผม สิ่งที่เราจะทำนะครับเป็นเทคนิคการหมักกับน้ำตาลแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องผ่านความร้อนอะไรเลยนะครับ ตัวน้ำจากสตรอเบอรี่เนี่ยครับเขาจะออกมาผสมผสานกับน้ำตาลให้เป็นเหมือนซอสไปเองนะครับ เราก็จะโรยน้ำตาลลงไปให้ทั่วๆนะครับพลใช้อยู่ที่ประมาณ 40 กรัมครับผม ซึ่งวันนี้นะครับพลก็ใช้น้ำตาลจาก Lin Sweet Creation นะครับ ตัวนี้อยู่คู่กับครัวพลมานานนานนะครับ เป็นน้ำตาลเบเกอรี่ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วครับ เวลาคนทำเบเกอรี่เนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำตาลอะไรก็ใช้ได้นะครับ เราต้องใช้น้ำตาลที่มีความละเอียด ตัวนี้ไม่มีสารฟอกขาวนะครับ แต่ผ่านขั้นตอนการกรองเนี่ยหลายครั้งนะครับ นอกจากนั้นก็ผลิตจากอ้อยสายพันธุ์ดีนะครับ เวลาที่เรานำมาตีกับเนยเนี่ยในการทำบัตเตอร์ครีมเขาก็จะขึ้นตัวได้ดีนะครับ หรือว่าเอาไปเคี่ยวเป็นคาราเมลเนี่ยครับ ก็จะละลายได้ง่ายกว่าน้ำตาลที่เกล็ดใหญ่ๆนะครับ เอาละตัดรสด้วยน้ำมะนาวเลมอนเล็กน้อยนะครับเนี่ยฮะแล้วเราก็คลุกเคล้านะครับ เห็นไหมครับว่าคนแค่นิดเดียวนะครับ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วครับ เราจะพักไว้นะครับประมาณ 20-30 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้ำจากผลไม้ก็จะออกมาเพิ่มนะครับ แล้วเราก็จะมีสตรอเบอรี่เชื่อมแบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องผ่านความร้อนเลยครับ รสชาติของเขายังสดชื่น original มากทีเดียวครับสำหรับเจ้าตัว funnel cake นะครับ ส่วนประกอบหลักๆเนี่ยก็คือแป้งสาลีนะครับ มีผงฟู มีเกลือครับ และความหวานจาก Lin Sweet Creation นะครับ น้ำตาลเบเกอรี่ตัวเดิมเลยพลใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เค้กตัวนี้เขาจะเป็นเค้กในลักษณะที่เราเรียกว่า Quick Bread นะครับ Quick Bread เนี่ยก็จะเป็นพวกแพนเค้ก เป็นพวกมัฟฟินนะครับ เป็นพวกสโกน ขั้นตอนในการผสมเนี่ยครับ เราจะไม่ผสมแบบ over mix มากเกินไปนะครับ มันจะทำให้เนื้อสัมผัสเหนียวนะครับ ดังนั้นเราจะเริ่มจากการผสมของแห้งทั้งหมดก่อนนะครับ คนให้เข้ากันดีแล้วนะครับ เราแหวกนิดหนึ่งให้ตรงกลางเป็นหลุมนะครับ แบบนี้เราก็จะใส่นมสดลงตรงกลางนะฮะ วานิลา นิดนึง ไข่ไก่ครับผม เราตีเขานิดนึง ส่วนประกอบของเหลวอยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมครับ เราค่อยๆคนออกครับ เอาของแห้งเข้ามาตรงกลางนะครับ เอาละครับเราคนนะครับให้เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยครับค่อนข้างเนียนแบบนี้นะครับยังมีเกล็ดเล็กๆอยู่บ้างเวลาที่เรายกขึ้นมาแล้วเราหยอดเนี่ยครับเขาต้องไหลเป็นเส้นได้นะครับถ้าเผื่อสมมติไหลเป็นเส้นไม่ได้แปลว่าหนาเกินไปนะครับถ้าเผื่อหนาเกินไปเราใส่น้ำเปล่าหรือใส่นมเพิ่มได้ครับ funnel cake นะครับความหมายของเขาหมายถึงกรวยก็คือกรวยกรอกน้ำเนี่ยแหละครับเวลาที่เขาทำใช่ไหมครับเขาก็จะเอาตัว batter เนี่ยครับตัวแป้งใส่ในกรวยใช่ไหมครับแล้วเอานิ้วอุดแล้วก็ปล่อยทีนี้กรวยของแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันพลมีทางเลือกที่พลชอบมากกว่านะครับพลจะชอบเอาใส่ถ้วยตวงแล้วก็หยอดลงไปมันจะได้เส้นที่ไม่ได้หนาเท่ากันตลอดใหญ่บ้างเล็กบ้างซึ่งพลว่ามีเสน่ห์ดีครับขนาดของหม้อหรือกระทะของเราเนี่ยครับเป็นตัวกำหนดขนาดของ funnel cake นั่นเองนะครับเวลาที่เราทอดเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันสูงๆนะครับประมาณแค่นิ้วนิ้วครึ่งก็อยู่ละเราก็ทอดให้เขาพอแบบเซ็ตตัวเนี่ยครับจิ้มๆแล้วเรารู้สึกแล้วว่าเขาพลิกด้านได้เราก็พลิกด้านทอดให้กรอบดีรู้ได้ไงว่ากรอบก็คือสังเกตจากฟองน้ำมันนะครับเวลาที่ส่วนผสมเนี่ยใส่ลงไปในน้ำมันตอนแรกเนี่ยฟองน้ำมันมันจะเยอะมากทีเดียวหลังจากที่เราทอดไปสักครู่เขาจะนิ่งขึ้นนะครับเราใช้อุณหภูมิอยู่ที่170นะครับพอสีเขาสวยแล้วนะครับสะเด็ดน้ำมันเราทอด funnel cake เสร็จเรียบร้อยนะครับลองกลับมาดูสตรอเบอรี่ที่เราหมักกับน้ำตาลไว้ครับว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างครับซอสของเขานะครับก็คือน้ำที่ออกมาจากผลไม้ละลายไปกับน้ำตาลนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยรสชาติของเขาจะสดชื่นมากกว่าซอสที่เราเอาไปตั้งไฟนะครับเนื่องจากว่าความสดของเขาเนี่ยจะทำให้อายุไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นดังนั้นเพื่อนๆทำแค่พอรับประทานก็พอนะครับแล้ววันนี้นะครับพลก็มีอีกหนึ่ง Product ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันเวลาที่เราจะโรยไอซิ่งเนี่ยบางทีเขาจะละลายได้ง่ายลองเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจาก Lin Sweet Creation นะครับ Donut Snow Powder นะครับคุณสมบัติของเขานะครับเราสามารถใช้โรยตกแต่งบนผลไม้สดได้แม้ว่ามีความชื้นก็ไม่ละลายและนอกจากนั้นขนมที่เพิ่งออกจากเตาอบใหม่ๆก็ยังสามารถใช้โรยได้ทันทีเมนูอุ่นร้อนก็โรยได้ทันทีเช่นเดียวกันความสวยงามยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ funnel cake ของเราครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่แบบอยากจะดูซ้ำหลายๆรอบนะครับอยากจะบันทึกเก็บไว้นี่เลยครับแอปพลิเคชันจาก Lin Sweet Creation Baking Buddy นะครับ Baking Buddy คือแอปสำหรับกลุ่มคนทำเบเกอรี่ของคนไทยแอปแรกเลยครับเราสามารถสร้างโปรไฟล์นะครับแล้วก็บันทึกสูตรของเราเก็บเอาไว้มีโปรแกรมช่วยคำนวณกำไรต้นทุนช่วยทำ list ในการซื้อวัตถุดิบช่วยค้นหาสูตรจากเชฟขนมหวานเก่งๆอย่างพลก็มีนะครับแนะนำนะครับว่ารีบเข้าไปโหลดเพื่อลองใช้กันเลยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ